มาค่ะ ใครนะคะที่สนใจรถเก๋งนะคะ ที่เป็นทรงหรูดีไซน์สปอร์ตนะคะ กับราคาเบาๆนะคะ ต้องไม่พลาดคันนี้เลยค่ะ คือเจ้า Mazda เนี่ยค่ะ คันนี้นะคะเป็น Mazda สอง นั่นเองค่ะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันสามร้อย ซีซี ก็ถือว่าจัดอยู่ในโหมด Eco Car อยู่นั่นเองนะคะ เห็นว่าด้านหน้าของเขาก็จะมาแบบแบบสไตล์ของ Mazda แบบนี้เลยโลโก้ Mazda แบบนี้เลยนะคะ ไฟหน้าเขาก็เป็นแบบดวงกลมโตแบบนี้เลยนะคะ คันนี้ค่ะได้เป็นสีบรอนซ์เทานั่นเองนะคะ นี่เนาะ อ่ะไฟเลี้ยวนะคะของเขามาที่กระจกมองข้างของเขาเลยนะคะ กับคันนี้เป็นแม็กอัลลอยเดิมแท้จากโรงงานนะคะ คันนี้เป็นยางขอบ สิบห้า นะคะ ลูกค้า คันนี้นะคะลูกค้าได้ยางใหม่สี่เส้นไปเลยนะคะ เพราะว่าให้พิเศษกับลูกค้าของชมพู่นั่นเองนะคะ นี่ได้เป็นกุญแจ keyless อีกด้วยนะคะ อ่ะเดี๋ยววนไปดูรอบๆคันกันก่อนนะคะ ว่าข้างหลังเป็นแบบไหนยังไงนะคะ เดี๋ยววนไปดูเลยเนาะ นี่ ด้านท้ายเขาก็จะเป็นแบบนี้เป็นทรงเก๋งนั่นเองนะคะ นี่ เดี๋ยวเราวนไปดูฝั่งนู้นนะคะ เดี๋ยวให้ตากล้องเข้าฝั่งนู้นนะคะ ดูเพื่อดูว่าระบบภายในของเขาเป็นยังไงนั่นเองนะคะ ภายในของเขาเนาะ เบาะของเขาก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ สีดำเนาะ แอร์ของเขาจะเป็นแบบกลมๆแบบนี้เลยนะ มีจอขึ้นให้แบบนี้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ คือทุกอย่างมันดูแบบดีไซน์ของเขานะคะ ขึ้นชื่อความหรูอยู่แล้วนะคะ นี่เป็นระบบ push start อีกด้วยนะคะ คันนี้เลขไมล์อยู่แค่ เก้าหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะ พวงมาลัย power multi function อีกด้วยนะคะ คันนี้นะนี่ เดี๋ยวเราไปดูหัวใจหลักของรถคันนี้กันหน่อยนะคะ ว่าเป็นแบบไหนเนาะ นี่เลยนะคะ หัวใจหลักของเขานะคะ น็อตฝากระโปรงเดิมแท้นะคะ ไม่เคยแกะไม่เคยแงะ แก้มซ้ายแก้มขวาคือเดิมนี่ น็อตไม่มีขยับเลย คือน็อตตรงนี้ไม่มีขยับเลยนะคะ ลูกค้าดูเลยนี่ คือสวยเดิมครบจริงๆนะคะ คือ คือลูกค้าได้คันนี้ไปกับรถปี สองพันสิบเจ็ด ราคาอยู่แค่เพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ออกรถจบที่ เก้าสิบ บาทนะคะ จอง สองสามพัน ไม่ต้องนะคะ จอง ห้าพัน ไม่ต้อง ใช้เงินจองเพียงแค่ เก้าสิบ บาท ทำเอกสารให้ฟรีถึงหน้าบ้าน เรื่องผ่านเรื่องอนุมัติก็เอารถไปส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านเลยค่ะ ถ้าใครสนใจรถคันนี้นะคะ โทรหาชมพู่ได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ สาม สี่ สาม สาม ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ สาม สี่ สาม สาม ชมพู่พร้อมดันให้จบทุกเคสค่ะ